JameSlick จาก เอ็น อาร์จะเจอกันระหว่าง
เย้
เอ็น อาร์ JameSlick ดวลกับ Jnin Official จาก เจ ดี อี Sport เอางี้พี่นินถ้าพี่นินยิง
ค่ะ
JameSlick ได้
อ่า
เก้าอี้ตัวหนึ่ง
เก้าอี้ตัวหนึ่งเหรอ
เก้าอี้ตัวหนึ่งกองหลังเป็นเควินเดอบรอยกับคริสเตียโนโรนัลโดแท้แดสวัสดีจ้า สวัสดีแฟนๆ สวยเกินเกม หลังจากที่ช่วงหลังเนี่ย อย่างที่ตามสัญญาว่าเราจะพา Jnin Official ไปปะทะไปประมือไปสร้างความอับอาย ความน่าสะพรึงกลัวใน FIFA Online สี่ ล่าสุดหลายต่อหลายคนนี่ไม่กล้ากด accept เวลาเจ๊ดำจะชวนเขาเลยนะ
เพราะว่าพี่นินเก่ง
อืมเขากลัวเขาเมื่อยนิ้วยิงจะเยอะ
<laughs> ค่ะ
พี่นินพบประชาชนวันนี้เราหลังจากแข่งแล้ว
พบประชาชนเลยเจ๊วันนี้พบเซเลบเลยของวงการเกม
อ่า ถูกต้อง pro player ขอเสียงปรบมือกึกก้องต้อนรับ JameSlick จาก เอ็น อา
เย
ร์ สวัสดี้จ้
สวัสดีค่
สวัสดีคร
า
ะน้อังเจมส์
บสวัสดีครับผมสวัสดีเจแล้วก็พี่นินด้วยนะ
โอ้โห
ค่
ครับ
นี่เจอกับ
ะ
JameSlick นี่เจ้าของสโลแกนเดียวกับเจ้าของทีมเขารัชดา
คือ
ครับผม
ไม่ใช่สถานที่แต่มันคือผู้คนใช่ไหม
รัชดาคือบ้าน
อ่ะช่วงนี้พี่เจมส์ก็ต้องอดใจไว้ก่อนนะสำหรับทีมงานรัชดาแก๊งนะวันนี้เจอกับพี่นินเนี่ยกติกาการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแต่ตอนนี้เนี่ยอยากจะให้พี่เจมส์คุยถึงฝีไม้ลายมือของเราที่ผ่านมาหน่อยว่าเราเนี่ยขนาดไหนมาแล้วกับ
ครับ ได้เลยครับ
FIFA Online ตั้งแต่สามมาจนถึงสี่จุดสุดยอดของคุณถึงเมื่อไหร่
โอ้จุดสุดยอดนี่น่าจะทุกเดือนเลยนะ <laughs> หมายถึงว่าแบบเข้าชิงทุกเดือนอ่า
เอ้ ย
ถามดีกว่าทำยังไงถึงจะได้เป็น pro player อยากเป็นบ้างอ่ะน้องเจมส์
เออ
ง่ายๆคือตอนนี้เราต้องมีสังกัดก่อนเพราะว่าหลังๆเนี่ยในรายการแข่งต่างๆเราต้องแข่งกันเป็นทีมและอ่าก็ทีมละสามตอนเราต้องมีเพื่อนเล่นด้วยอีกสองคนครับผม
อืม
ตายละสังกัดเจดำ เจ ดี อี Sport มีพี่คนเดียว
พี่นินอยากจะเป็น pro player คือต้องเล่นเยอะแค่ไหนหรือต้องอะไรยังไงต้องฝึกฝนยังไงเริ่มต้นยังไง
อืม
ก็สำหรับเกมนะครับก็พยายามดูพี่ๆเพื่อนๆนักแข่งว่าเขาเล่นยังไงแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้ให้กับตัวเองให้มันเข้ากับตัวเองครับผม
อ๋อสำคัญไหมว่าจะต้องเล่นเยอะแค่ไหนหรือว่าต้องฝึกซ้อมมากน้อยแค่ไหนหรือแล้วแต่คนเลย
อันนี้เรื่องการฝึกซ้อมเนี่ยก็อยู่แล้วแต่คนเลยบางคนอาจจะวันหนึ่งได้สักสิบเกมก็เหนื่อยแล้วแต่บางคนก็ได้สักยี่สิบสามสิบเกมอยู่ที่ว่าเราอยากจะซ้อมเต็มที่สักเท่าไหร่
อืม
พี่เลเวลเจ็ดสิบแล้วพอจะเป็น
ครับผม
pro player ได้
<laughs>
ตอนนี้ JameSlick เลเวลเท่าไหร่
ถ้าเป็นตัวที่เล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดอ่าตัวนั้นรู้สึกจะเลเวลหนึ่งพันหกร้อยครับ
ไม่เป็นไรก็เอาเป็นว่าตั้งแต่เล่นแต่เด็กมาฉันก็เลเวลสองสามพันเหมือนกันเจ๊
เออเออเออตามนั้นตามนั้นเพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะเจอกันระหว่าง
เออ
เอ็น อาร์ JameSlick ดวลกับ Jnin Official จาก เจ ดี อี Sport ถ้าพี่เจมแพ้ต้องเข้าสังกัด เจ ดี Sport นะเว้ยมึงต้องเข้าสองสังกัดนะมึงไหวเปล่า
โหเจมสบายมากเลยแต่ว่าต้องต้องคุยกับพี่นิกก่อนนะเพราะว่าถ้าพี่พี่นิกขาดเจมไปนี่คือเหงาเลยนะออกไปไหนไม่ได้ด้วยแล้วก็มีเจมเนี่ยแหละเป็นที่ระบายด่าเจมทุกวัน
เลย เออ แต่นี่มึงจะสร้างความชื่นใจให้มันด้วยการเป็นแชมป์มึงเสือกไปเป็นเพื่อนคุยมันตอนดึกแล้วละ
เอ๊ะมีคำถามเจ๊อยากรู้ว่าทำไม
เชิญ
pro player หรือว่าเกมเมอร์ทุกคนเขาต้องนั่งเก้าอี้ทรงแบบเนี้ยเจ๊
ก็เป็นเก้าอี้ gaming แบบโดยตรงเลยมันก็เข้ากับรูปร่างของเราทั่วไปด้วยมันทำให้เราแบบไม่เมื่อยเวลานั่งนานๆ
อ่า
อ๋
ครับ
นี่นี่นี่
อแต่ต้องถอยเก้าอี้แล้วล่ะก่อนจะเป็น
ตัวมั้งกูว่า
pro player ต้องถอยเก้าอี้เอ้ยเจ้าของทีมอ่ะ
ไม่มีปัญหาจัดให้หนึ่งตัว
แบบ
เก้าอี้
ลูกหมานี่แหละ
<laughs>
<laughs>
เอางี้พี่นินถ้าพี่นินยิง
ค่ะ
JameSlick ได้
อ่าประตูละห้าหมื่น
เก้าอี้หนึ่ง ก็หืมเก้าอี้ตัวหนึ่ง
ฮะ เก้าอี้ตัวหนึ่งเหรอ
เก้าอี้ตัวหนึ่งไอ้เจมมึงอย่ารู้กับเขานะมึงปล่อยเขายิงไม่ได้นะ
หนึ่งเลยเหรอ
ในแต่ละเกมนะสมมติแข่ง
ได้เลย
Best of Three เนี่ยสามเกมเนี่ยพี่นินยิงได้เกมละลูกเกมละลูกเงี้ยเอาไปเลยเก้าอี้หนึ่งตัวอัดฉีดจากเจ้าของทีม
อ๋ออย่างน้อยยังยิงเกมมาลูก
ต้องยิงแข่งกี่เกมอ่ะสมมติแกแพ้เขาสองเกมแกยิงได้เกมละลูกแกก็ได้เก้าอี้อยู่ดี
โอเคงั้นถ้าเกมแรกยิงได้เกมสองยิงได้ปุ๊บรีบแพ้เลยเดี๋ยวเกมที่สาม <laughs> ไม่ได้เก้าอี้
กู กูคุยอยู่กับมิจฉาชีพใช่ไหมเนี่ย
<laughs> ค่ะ
กติกาตอนนี้ JameSlick เต็มที่นะ
โอเคเต็มที่ครับผม
แต่มีเงื่อนไขการแข่งขันเนี่ยเขาคือ pro player เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้พี่นินหน่อยจะต่อยังไง
เอาเป็นกองหน้าเจมมายืนเป็นกองหลังกองหลังเจมไปยืนเป็นกองหน้าแล้วกัน
ไลน์แมนมาเป็นกองกลาง
อ่า
แล้วก็เอาประธานสโมสรจะบ้าหรือไงเอาแค่ในสนาม
มาเป็นกอง
แล้วก็ลูกเก่งเจมคือลูกยิงไกลก็ห้ามยิงด้วย
อ่า
ยิงใกล้ก็ห้ามยิง
สั้นๆนะมึงห้ามยิง
ห้ามยิงเลยวิธีเดียวที่เจมจะยิงได้คือเจมต้องเลี้ยงเข้าอย่างเดียวแล้ว
เอางี้ห้ามยิงนอกกรอบเขตโทษ
ครับผมผม
ถ้าเผลอยิงปุ๊บนับเป็นประตูให้พี่เลยโกงเกินไปละเจ๊
<laughs>
เนี่ยคราวหน้าใครมันจะมาแข่งกับเราอีกวะเนี่ย ทำทุกวิถีทางเลย
ไม่ได้เจ๊เล่เอาด้วยกล
เอองั้นเอาตามนี้กติกาตามนี้ทางบ้านเชียร์มาว่าจะเชียร์
ค่ะ
JameSlick จาก เอ็น อาร์ หรือเจนิน Official นะอ้าวงั้นเราไปดูกันเลย Best of Three เกมแรกพี่นินอยู่ในชุดสีดำนะพวกแกนะ JameSlick ชุดสีขาวเชียร์ง่ายๆดำกับขาวโอ้โหดูทีมไอ้เจมส์นี่แต่ว่ากองหลังเป็นเควินเดอบรอยกับคริสเตียโนโรนัลโด ชุดสีดำพี่นินชุดสีขาว JameSlick
ตัวของฉันไม่ค่อยเก่งนะเจ๊
ออกตัวแล้ว
บวกห้าเองนะ
ออกตัวแล้ว เฮ้ยเอ้ยจากสายโอ้โหคล้องไปสวยมาก
นี่ไงคึงบอลที่น้อง
แล้วลงลงเอาหลุดมาเดียวๆฟานไดฟานไดดึงยิงลูกนี้เรียบร้อ
โอ้โห สุดยอดท่าตะกี้อย่างเท่อะ
ย เวอร์จิลฟานได อือ
Here's what you find out
ตัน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 
Here's what you find out
ตัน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 เฮ้ยดีใจอะไรเขายิงเรา มาหนึ่งศูนย์แล้ว JameSlick ออกนำ
โอ้น้องเขาแบบว่าไอ้นี่ดีมากเลยอ่า
เลวันดอฟสกี้เอาเอาเอายังไงเบอร์แคมเบอร์แคมยังไงเบอร์แคมยิงลูกนี้
โดนปัดเหรอ
โอ้โหเอ็ดวาร์เมนดี้เซฟไปได้เทรนต์ ให้มาที่เชฟเชนโก้ของพี่นิน ทะลุช่องหลุดมาสวยมากเอาพี่นินพี่นินเลวันเลวันเลวันยิงลูกนี้เรียบร้อย
โอ้ย
โอ้โหหนึ่งต่อหนึ่งสุดยอด
เย้เก้าอี้มา <laughs> น้องเจ
ไอเจมมึงตั้งใจหน่อยสิ
จะตั้งใจสุดๆแล้วเจ๊
โอ้โหยี่สิบนาทีตอนนี้หนึ่งต่อหนึ่งขาเก้าอี้ล้อเก้าอี้มาแล้วพี่นินดักไว้ได้รอยคีนให้ป่ะเบอร์แคมป์
เอ้ย นี่
แล้วช่องนี้หลุดมาสวยมากเลวันดอฟสกี้ตรงกลางมีพี่นินตรงกลางให้เลย
ลูกสวย เห็นแล้ว
ไม่ทันแล้วเลวันจ่ายมาดูดิตรงกลางยิงเรียบร้อย
เดี๋ยวสิใจเย็นๆ
พี่นินทำไม่ธรรมดานะเนี่ย
เออ
จริงเหรอน้องเจมส์พี่พอจะมีอนาคตใช่ไหมคะ
โอ้โหสดใสเลยครับพี่นินโอ้โหลูกนี้คือถ้าเป็นปกติคนอื่นยิงนะแต่พี่นินเลือกส่งนี่ลูกนี้ถือว่าเฉียบเลยครับ
ถ้า สุดยอดขอบคุณครับ
เหนือความคาดหมายอี
เนี่ยถ้าพี่ได้สังกัดดีๆ พี่ก็ว่าชีวิตพี่น่าจะดีกว่านี้แหละ
เอาแล้วโดนมึงโดน <laughs> ลงลองลองดึงไว้เอาเอายิงไว้นี่เรียบร้อยเอาดีใจดีใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเขายิงเราเออ
<laughs> ไม่เป็นไรใครยิงเราก็ชอบท่าดีใจท่านี้
อันนี้ ไอ้นี่ห่วงดีใจอย่างเดียว
<laughs>
เอาตีเสมอได้สองต่อสองโอ้โห
สุดยอดเลยอ่ะ
เบอร์แคมป์ เจอดักไว้ได้ ซี อาร์ เซเว่น ชีวิตนี้คงไม่คิดว่าจะมาตกต่ำถึงเล่นเซนเตอร์แบ็กกันนะ
<laughs> สงสารจังเลยตกรอบไปแล้วเนาะ
โอ้พี่โดพี่โดอดทนใจไม่ไหวแล้ว
เออพี่โดขอพาหน่อยพี่โดขอมาหน่อยหุ้ยลุ้นมาคนเดียว
เอ้ย
เรียบเสียบไป
เอ้ย
โอ้
เลย
แม่นมากสุดยอดเอาเว้ยพี่นินมีลุ้นมีลุ้นเฮ้ยแจ๋ว
กรรมการ
โอ้โหไปยาวๆเลวาน เลวันดอฟสกี้มามาคนเดียวในกรอบในกรอบเขตโทษเลวานจ่ายมาลูกนี้แล้วยิงลูกนี้เรียบร้อย
โอ้ไวมาก เฮ้ย ก็ โอ้สวยมากพี่นินลูกนี้
หมายถึงลูกประตูหรือว่าพี่คะ
หมายถึงพี่นิน
โอ้โห
<laughs>
ครับ
มึงนี่เข้ากันดีเป็นขี่เป็นปุ๋ยใช่ไหม
แหม พูดจา น่ารัก
โอ้โหมึงตามหลังเขาอยู่นะไอ้เจมส์
อุ้ย
อ้าวโดนโดน
ฟันได้ฟันได้โอ้ทักษะดีสมก็อยู่ลิเวอร์พูลจริง
เอ้ยเอ้ยฟานไทยลูกนี้ในกรอบเขตโทษแล้วขืนตัวไว้บังบังบังอู้จ่ายมาแล้วตรงนี้ดึง พิงลูกนี้ยิงเรียบร้อยสามต่อสามโอ้โหแล้วเป็น
โอ้โห โดน ไอ้จังหวะดึงไปดึงมานี่ทำยังไง
อีวานเปริซิชอ่ะถามนี่ดึงยังไงถามถามสอบถามหน่อย
<laughs> เวลาแบบเราอยากจะดึงไปดึงมานี่คือเราต้องใช้เทคนิคอะไรคะน้องเจมส์
ของเจมอากดปุ่ม อาร์ สอง ครับแล้วก็คึงได้เลยแล้วก็ดันแอนะล็อกไปทางที่จะคึงครับผม
อ๋อ อ๋อ
นี่
โอเค
เป็น trick ด้วยพวกแกที่ดูอยู่ก็เอาไปใช้เล่นได้นี่ trick จาก pro player นะเว้ยดึงโอ้ของมาสวยมากตรงนี้แล้วให้ช่องนี้เยี่ยมเลยเบิร์กแคมป์หมุนมาสายมาช่องนี้หลุดมาแล้วเชฟเชนโก้ช่างเดเชฟเชนโก้เซฟสิก็ซ้ำอีกทีมันเจ้าหูไม่ยิงทำไมไม่ยิง
โอ้ยจ่ายทำไมล่ะใจกว้างเป็นแม่น้ำ
โอ้โห อ้าวโดนโต้กลับลูกนี้หลุดมาเดียว
เนสต้าเบียดสิเนสต้า
โอ้โหหลุดมาเดียวฟันได้โอ้โห
เบียดเข้าไปอ๋อ
โอ
ใช้ได้ใช้ได้
มีใช้สี่เหลี่ยมนะที่พี่เต๋า
้ย
ใช่ไหมใช่ไหมนี่ไอ้นี่เริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆมาที่เบิร์กแคมป์คือหลังมาลอยคีนขวาสุดข้ามให้ตรงนี้สวย
สอนอะใช่
โอ้สวยมาก
มาก เทรนต์แล้วจ่ายมาตรงนี้แล้วถึงไหมโอ้โหแล้วได้จอลูกนี้เบิร์กแคมป์
โอ้
โอ้ย
ยบรรจงแล้วนะลอยเป็นมาลายทำไมไม่บรรจงยิง
ไม่ใช่นั่นบุษบาเอาเว้ยเจอเกมโต้กลับของ
<laughs>
JameSlick ให้มาฟันได้
กลัวเจ๊
ฟันเด้าไปชนกันเอง
โอ้ย
สามต่อสาม เจ็ดสิบนาทีผ่านครับ JameSlick จาก เอ็น อาร์ กับเจนิน Official จาก เจ ดี อี Sport ครับอือหือ เอา ทะลุช่องหลุดมาเดียวๆฟานได้คนเดียวตรงนี้ยิงลูกนี้เรียบร้อ
โอ้ยโอ้โหเสียสมาธิแป๊บเดียวโดนเลยเหรอ เน
ย เวลายังมีสิบห้านาทีสำหรับพี่นินที่จะตามตีเสมออุ้ยตรงนี้หลุดมาเบอร์แคมเบอร์แคมด้วยซ้ายลูกนี้เซฟ
เฮ้ย
โอ้โห
อือหือแล้วอันตรายเลยครับจังหวะนี้เจมส์ลิกทิมขึ้นมา
น่าจะโดนสวนแล้วล่ะเจ๊
ต่อไข่ไปที่โอ้โหแล้วปลายยาวเลยตอนนี้ฟานได อย่างผิวเอามีเบียดกันด้วยโอ้โหดูดิ
โอ้ยกระแทกยังไงก็ไม่ได้
ฟานไดแล้วจังหวะนี้จ่ายมายิงโอ้โห
นี
โอ้แล้วหลอกส่วยมากให้มาตรงกลางจ่ายมาหนึ่งสองแล้วยิงตรงนี้เรียบร้อยห้าประตูต่อสามโอ้โหเบอร์จิลฟานไดวันนี้
โอ้โหสุดยอด
หรือว่าเจมควรเอาฟานไดไปยิงกองหน้าจริงๆครับเนี่ย ยิงคมมาก
ทัวร์หน้านะมึงเอาบองกับฟันไดเล่นหน้าเลยสร้างมิติใหม่ห้าต่อสามครับเจมส์สลิกนำจ่ายมาเลวาน เชฟเชงโกพลิกได้เอาแล้วเชฟเชงโกด้วยขวาอุ้ยยังเซฟได้อีกนะเมนดี้จบเกมโอเกมแรกเจมส์สลิกเอาชนะเจนินออฟฟิเชียลไปห้าต่อสาม
อืม เย
เอ๊ะเอาจริงพี่นินเล่นเก่งมากเลยนะ
้
อ่า
โอ้ยจริงปะคะน้องเจมส์โอ้ยขอบคุณมากเลย
จริงๆจริงๆ จริงๆครับการต่อบอลนี่คือฝึกอีกนิดหนึ่งนี่คือเนียนเลย
อื
เจมบอกไปถ้าได้โค้ชดีๆอย่างเจ๊ดำอะเป็นไง
ม
อ้าย
<laughs>
เกมแรกผ่านไปทีนี้พี่นินถือว่าทำได้ดีนะกับเกมแรกได้เก้าอี้มาครึ่งตัวแล้วเกมต่อไปถ้ายิงเจมส์สลิกได้อีกแล้วชนะก็ไปลุ้นเกมสาม
เย้ ได้เก้าอี้อ่ะได้เก้าอี้แน่นอน ค่ะ
แต่ถ้าแพ้แกได้เก้าอี้หนึ่งตัว
ค่ะน้องเจมส์แต่ถือว่าพี่ยิงไม่ค่อยคมใช่ไหม
เอาจริงเจมว่ายิงคมนะแต่ว่าด้วยความที่ช่วงเนี้ยเมนดี้มันค่อนข้างที่จะเก่งในช่วงนี้มันเลยทำให้แบบยิงค่อนข้างที่จะยากนิด
อ้าวเหรอคะ
อื
หนึ่งครับ
อ๋อมันมีช่วงแบบเก่งเป็นพิเศษด้วยเหรอ
ม ใช่ใช่เพราะตอนนี้มันพลังมันเยอะไงก็เชลซีเป็นแชมป์แชมเปี้ยนลีกไง
อ๋อก็เลยจะเก่งเป็นพิเศษ
เออการเล่นก็
งั้นต้องต่อให้พี่จริงๆแล้วล่ะ
อืม
โกเนี่ยต้องเอา <laughs> ไลน์แมน
เฮ้ยมันมันเอาคนอื่นไปเป็นโกได้วะเกม
เจ๊
ถ้าเอาตำแหน่งอื่นมาได้นี่เจมเอามาเป็นให้แล้วแต่มันเอาเป็นไม่ได้
มันไม่ได้ อ้าวเกมที่สองลุยเลยแทงขึ้นหน้ามา ฟานไดให้ไปจังหวะนี้แล้วแม่ก็ถูกจับล้ำหน้าไปแล้วครับจังหวะเมื่อสักครู่ของเวอร์จิลฟานได
แอบพากได้ดีนะเราดูมีความเป็นมืออาชีพนะคะ
อืม เดี๋ยว เป็นนักพากย์อยู่แล้วเออเลวานพลิกสวยครับ
<laughs> แต่เป็นเจ้าของที่ไม่ดีเลยอ่ะเป็นนักพากย์นี่โอเค
ยิงให้ได้เก้าอี้จะเอาไหมฟานไดจะพลิกแล้วเจอเหนี่ยวไว้จังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับแล้ว
อ๋อ
เล่นเร็วเลยครับเจมส์ลิก
ตะกี้ไม่เล่นเร็วนะเจ๊
เอาเหรอเล่นเร็วต้องไง
เล่นเร็ว
เฉียบ
นั่นไงโดนเลยโดนเลย
โอ้โหเล่นเร็วโอ้โหดูจังหวะนี้เรียบร้อย
เล่นเร็ว
เล่นเร็ว
โอ้โหลูกนี้ลงบลองยิงอย่างมืออาชีพอ่ะ
หลังแทบ แบบขนาดแบบรูจะไม่มีแล้วเนาะ
ใช้คำว่าช่องดีกว่า เออโอ้โหโลลงบองยิงเสาแรกเลยครับบอลเรียด
<laughs> สุดยอดค่ะ
หนึ่งศูนย์ครับเจมส์สลิกออกนำไปแล้ว
สนุกอะเจ๊
อย่าเอาสนุกอย่างเดียวสิเอาชนะเขาด้วยเออไม่งั้นก็ยิงให้ได้จะได้ได้เก้าอี้กับเขาจบอย่างนี้นี่ไม่ได้เก้าอี้นะเพราะว่าเกมนี้ยิงไม่ได้นะเอ้าโอ้โหสวยมากเชฟโก้ดูดิยิงดูดิเรียบร้อ
โอ้โห
ย จังหวะข้ามหลอกสวยมากนะเจมส์นะจังหวะข้ามสุดท้าย
ไม่ตอกส้น
ตรงนี้สวยมากครับ
ตอกส้น
เอาแล้วก็นั่นน่ะมันคือปกติมันจะต้องจ่ายอีกแบบนี่คือแบบเหมือนจังหวะแรกเลยไง
ใช้จินตนาการดิ
ไปแอคอาร์ตซะแล้ว
<laughs> ชอบประตูนี้ที่สุดละตั้งแต่เล่นมาในชีวิต
เออ เบอร์แคมป์เบอร์แคมป์ช่องนี้โอ้สวยมากเชฟเชงโกไม่ล้ำ
เอ้ยหลุด แต่ว่าล้ำหน้าดิ
โอ้
ไม่ล้ำ
เหรอ
ไม่ล้ำโอ้โหยิงอือ เกือบขึ้นนำ
ผมสงสัยเจมส์ต้องไปหาซื้อบ้างแล้วเชฟเชนโก้เนี่ยหาช่องดีมากเลยเก่งมากเลยครับ
เยี่ยมเลยเนาะ
อันนี้ชมเจ๊แหละใช่ป่ะ
ใช่จ้า
เอาไปยอมรับซะแล้วเออขึ้นมาที่โรลองบลองบลองให้ฟานไดหลุดเดียวๆอีกแล้วฟานได้
อ๋อ หลุดอีกแล
หลุดมาคนเดียวยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหเกือบไปครับยังล้มตัวเซฟไปได้อาสมิเบโกวิชแล้วดึงมา
วจ่ายแน่นอน
ช่องนี้สวยมากหลุดมาแล้วฟานไดดึงมาหนึ่งจังหวะแล้วดึงขวาเสา
โอ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ
แรกติดเซ้ฟ
ย
สนุกอะเจ๊ลุ้นมากเลย
เออนี่
อ่ะแต่ได้เก้าอี้แล้วนะแพ้ก็ได้แล้วนะ
เอามึงไม่คิดจะเอาชนะเขาบ้างเหรอเอาแต่เก้าอี้เหรออ่ะจบครึ่งแรกครับเสมอกันอยู่ตอนนี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเจนนี่นอฟฟิเชียลกับ JameSlick จาก เอ็น อาร์ ดึงไว้สวยมาตามทางนี้
เดี๋ยวดิมันเล่นแบบมันจะธรรมดาไปเจ๊
โอ้
ต้องค่อยๆหาช่อง
โหเนี่ยมึงแบบปีฝีมือเหนือใครไม่ได้หรอกนี่ขนาดมึงไม่ได้ชนะ
เห็นไหมล่ะเจ๊
อุ้ย
มัวมัวเข้าไป
เดี๋ยวไอคนตะกี้ที่บอกว่าเล่นธรรมดาไม่ได้กับไอคนที่พูดมั่วๆเข้าไปที่คนเดียวกันปะเนี่ย
<laughs>
แล้วมีช่องนี่ชิปแบบนี้หลุดมาคนเดียวแล้วครับฟานไดดวลกับเนสต้าล็อกหายไปเลยอู้
โอ้เท่มากเลยอ่ะ
ดูฟานไดลูกนี้ยังไงแล้วไม่ได้ยิงล้มลงผู้สิน
ไอ้กัด
โอ้
ผู้สิน
อย่าฟังนะอย่าฟังหนูอย่าฟังหนู
ไม่ว่าอะไรครับแล้ว โอ้โห นิดเดียว
อย่าตังอ่ะเจดีตลอด
นั่นน่ะดิโอ้กรรมการนี่กูซื้อไว้แท้ๆโอ้โห้
โอ้ ย อุ ยแต่ล็อกสวยมากเลยเนาะเออน้องเจมส์คะเวลาเราจะล็อกแบบตะกี้มันคือต้องกดยิงแล้วส่งอะไรปะคะ
ลูกนี้
พยายามอย่ากดปุ่มวิ่งไวครับแค่แบบหมุนอนาล็อกแค่นั้นพอเลยครับ
อ๋อโอ
อื ม
หมุนอนาล็อกกับหลังไปข้างหน้าอะไรแค่นี้ฮะ
เคค่ะ แต่พี่เคยได้ยินว่าเวลาเหมือนเรากดปุ่มยิงแล้วกดเป็นส่งมันจะล็อกใช่ไหมคะ
อันนั้นมัน fake shot
ใช่ครับ
อ้าวโดนดิโดนดิหลุดมาอย่างนี้
สวยมากเลย
ยิงลูกนี้เรียบร้อยสองประตูต่อหนึ่งเวอร์จิลฟานไดเพชรฆาตพายกระซิบโอ้โหดูดิฟานไดมันคงงงกูมาถึงจุดนี้ได้ไงวะเนี่ย
โอ้ สุดยอด สุดยอดอ่ะ
มิติใหม่มากๆเลยนะเนี่ยเจ๊ยิงดีมาก
<laughs>
ยิงดีอ่ะ
พี่ว่าไม่ต้องซื้อเชว่าหรอกซื้อฟานไดนี่แหละ
ใช่ครับ
<laughs> ของน้องเจมเป็นฟานไดปีอะไรคะ
สองหนึ่ง
ฟานไดยี่สิบเอ็ด ที วาย ครับผมเป็นปีที่เก่งที่สุดแล้ว
โอเค อ๋อโอเค
เจมส์สลิกเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่ง pro player นะที่เลือกตัวผู้เล่นเปิดแพ็คหรือว่าอะไรเงี้ยแม่นยำมากนะว่าตัวนี้ใช้ได้ไหมตัวนี้ใช้ไม่ได้หรืออะไรเงี้ยอ่าแฟนๆก็ปรึกษา
เอาเหรอ
JameSlick ได้ยี่สิบนาทีสุดท้ายครับโลลองบลองกับฟานไดครับสองคู่หูอันตรายในแดนหน้าครับ
โอ้โหนี่ไงลูกที่ถามไป
เรียบร้อยสามต่อหนึ่ง
สุดยอด
เออ
ที่ชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะต้องมาพูดว่าโลลองบลองกับฟานไดเป็นคู่หูอันตรายในแดนหน้านะ
<laughs>
โอ้ลูกนี้ฟานไดวิ่งดีมากเลยครับ
ใช่สนุกอะเจ๊
เออแค่ไม่ไปเลวันดอฟสกี้
แต่ว่าไม่มีโอกาสจะเกมสามแล้ว
ไปแล้วไปเชลซีโก้เร็วเร็วเร็วเอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
โอ๊ยปกติก็ยิงเสานั้นนะ
อุ้ย
เอาละครับทดเจ็บสามนาทีครับแล้ว JameSlick เสียบอลอีกครั้งหนึ่ง
ขออีกลูกขออีกลูก
ไปแล้วเลวานให้เชฟโก้เอ้าเลวานดอฟสกี้เลวานดอฟสกี้
เนี่ยน้องให้ด้วยนะ
โอ
โอ้น้อง้อุตส่าห์ปล่อยให้
ย
เฮ้ยโอ้โห
เย
แล้วก็จบเก
โอเ
้
มเรียบร้อ
ค
ได้เก้าอี้
ย เจมส์สลิกเอาชนะเจนินออฟฟิเชียลไปสามประตูต่อหนึ่งเจมส์สลิกชนะไปสองต่อศูนย์ win
เย
เย้
แล้วก็รางวัล
้
gaming gear เป็นเก้าอี้หนึ่งตัวมอบให้กับเจนินออฟฟิเชียลทำไมกูไม่ได้เลยเลยวะเนี่ยแถมเสียงต่างหาก
จริง <laughs>
<laughs> พี่เล่นเอาเอาตัวที่แพงที่สุดในประเทศเลยนะพี่เดน
เหรอคะ มันให้ไม่เมื่อยใช่ป่ะ เอาเก้าอี้นวดดีฝ่า
อ่า เดี๋ยวโอ้กติกาไม่อยู่กันลอกกันลอย
<laughs>
ถือว่าสนุกมากต้องขอบคุณด้วยด้วยเจมส์สลิก
เย
ขอบคุณคร้ับ
ขอบคุณนะคะ
เอาฝากผลงานหน่อยน้องเจมส์สลิกน้องรักของเจ๊ติดตามเจมส์สลิกได้ที่ไหนบ้าง
ก็ ได้ที่แฟนเพจเจมส์สลิกเลยครับ YouTube ก็เจมส์สลิกเหมือนกันนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามนักแข่ง
อืม
เอ็น อาร์ ด้วยนะครับ ทีมหลักก็มีมีเบนซย่านะครับกัปตันนะครับ มีคานิวาลแล้วก็มีน้องไตเติ้ลนะครับผมก็สำหรับทีมเจม
จ้า
New Gen นะเร็วๆนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อทีมก็มีเจมนะครับ
อ่า
แล้วก็มีพี่แอมเซฟิลอสแล้วก็มีน้องแม็กอาเธอร์นะครับผม
โอ้โหนี่ โอ้โหแอมเซฟิรอสนี่ตำนานฟีฟ่าลายสามเลยนะเออเออแชมป์โลกนะ
ใช่ครับก็เอาลูกประสบการณ์มาช่วยแบกน้องๆนะครับ
อ่า โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวไว้วันไหนให้โควิดมันซาก่อนเจมส์ลิกเนี่ยเดี๋ยวเราไปดื่มกันเหมือนเดิม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับเจ๊ขอแค่บอก
<laughs> โอเควันนี้ขอบคุณมากมาร่วมสนุกกับเจ
ค่ะ
ดี Sport เจมส์สลิก
ขอบคุณครับ
ตามเชียร์ให้เป็นแชมป์โลกกันทั้งทีมเลยนะคะ
เออขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะเรียบร้อยผ่านไปพี่นินได้เก้าอี้เจ๊ได้หน้ามั้งจาก เจดี Sport
เจได้ดีเจดีสปอร์ตนักแข่งของเจนี่เริ่มมี
เริ่มมีฝีมือขึ้นนะอย่าพัฒนาขึ้นนะ
พัฒนาการนะฉันยิง pro player ได้นะเจ
ดีมากเลย
เกมแรกนี่ยิงนำด้วยหรือเปล่าหรือยิงตามจำอะไรไม่ได้ทั้งนั้นเลยนะ
เอออ้าวฝากติดตามมันด้วยกับสวยเกินเกมพี่นินจะไปท้าใครมาแข่งหรือว่าอยากให้พี่นินแข่งกับใครพวกแกคอม่เมนต์มาบอกอ่าตามนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยแล้วก็แฟนเพจเจ๊ดำ
ค่ะ ใช่ ใช นะคะ
YouTube เจ๊ดำ Official หรือใครอยากติดตามพี่นินส่วนตัวก็ปิ้งปองสาสนิน ไอ จี เข้าไปกด follow นางได้เลยตามนี้นะจ๊ะอ่ะวันนี้สวยเกินเกมลาไปก่อน
ค่ะ
week ต่อไปจะเป็นอะไรยังไงเจอคนไหนหรือจะเปิดการ์ดติดตามให้ดีก็แล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะไปค่ะ
ไปค่ะ เก้าอี้ตัวเท่าไหร่วะเนี่ย